เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก เจ็ดแปด โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูนเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ออกมาเยี่ยมชมลูกค้าผู้ที่มีประสบการณ์ในการทานดีบูนกันนะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวแล้วก็อ่าบอกอายุนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ อุไรวรรณแฝงฤทธิ์นะคะ อายุห้าเก้าค่ะ
ครับอ่าพี่วันนี้เป็นคนที่ประสบปัญหาเรื่องกระดูกแล้วก็ไขข้อเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
การยังไงบ้างครับ เดี๋ยวอ่าเล่านิดนึงครับ
คือปวดเข่าค่ะ ไปวิ่ง พอไปวิ่งแล้วมันแป๊ะมันก็เดินไม่ได้ พอเดินไม่ได้ก็ไปหาหมอ คุณหมอก็บอกว่า กล้ามเนื้ออักเสบ
ครับ
ก็หมอฉีดยา ฉีดยาให้ยามาทาน พอเสร็จก็ประมาณสองอาทิตย์ก็ ไปวิ่งอีก พอกลับมานี่ก็
อืม
วิ่งไม่ได้ก็เลิกวิ่งเลยไปหาหมออีก คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยว
อืม
นัดเอ็กซเรย์สองเดือน นัดเอ็กซเรย์สองเดือนสามเดือนนะคะ
ครับ
ก็หมอก็ไม่ยามาทาน ก็ไม่ได้ทานยา
อืมอ่าแล้วทำยังไงล่ะครับตอนนั้นไม่ได้ทานยาแล้วดูแลตัวเองยังไงครับตอนนั้น
มันก็อยู่ได้แต่มันรู้สึกว่ามันก็ไม่ปกติเนาะ
อืม
มันก็ปวด มันมันมันก็ปวดก็ไม่ถึงว่าปวดจนแบบ ทรมานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มันผิดปกติไง
แต่การใช้ชีวิตเราก็ลำบากขึ้นยังไงบ้างครับอย่างเช่นเดินลำบากใช่ไหมขึ้นบันไดก็ลำบากลุกนั่งนี้
ใช่ใช่มันผิดปกติ ใช่เวลา ใช่ นั่งลุกไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่งแบบเดิมไม่ได้
สุดๆเลยใช่ไหม ไม่ได้เลย
แบบจะนั่งย่อไปแล้วจะลุกใช่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
อืม นั่งพื้นนี่ก็ไม่ได้เลยครับ อืม แล้วไปหาอะไรกินเนี่ยบอกไปหาคอลลาเจนคอลลาเจนอะไรมากินด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่กินหลายยี่ห้อ
กินหลายยี่ห้อแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างที่กินกินมา
ไม่ได้ผล
อ๋อไม่ได้ผลเลยทีนี้ก็โอ้เครียดไปใหญ่เลยใช่ไหม
ก็เลยเลิก ใช่ก็
กินแล้วก็ไม่ดีขึ้นแล้วทำยังไงต่อครับทีนี้
ใช่ ก็ดูโทรศัพท์ ก็กดกดกดดูดูในเฟซน่ะ
ครับ อืม
ก็เห็นเนี่ยค่ะ เห็นเห็นดีโมนี่แหละค่ะ
ดีอ่าตัวนี้เลยใช่ไหม
ค่ะนี่แหละค่ะค่ะตัวเนี้ยค่ะ
อ่าตัวดีบูนนะอืม
ค่ะตัวดีบูนเน่นี่ค่ะ
ครับแล้วตอนแรกที่จะก่อนที่จะสั่งซื้อมากินเนี่ยรู้สึกยังไงมั่นใจไหมกินแล้วมันจะดีขึ้นอะไรยังไงไหม
ก็ตอนแรกไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอืม
<laughs> ว่าเอ๊ะเขาจะหลอกเราไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมก็เลย
อืม คิดอยู่นานไหมครับตอนนั้นกว่าจะได้ตัดสินใจ
อุ้ยนานเป็นเดือนนะคะ
เป็นเดือนเลยใช่ไหมครับอืม
เป็นเดือน <laughs> เป็นเดือนเลยค่ะ
และทำยังไงถึงจะกล้าตัดสินใจที่จะสั่งมาทานครับ
ก็พอดีคือวันนั้นก็ไม่ไหวแล้วไงคือเข่ามันบวม
ปวดเยอะเลยบวมด้วยอืม
ใช่ใช่มันบวมมันมันรู้สึกว่ามันบวมเยอะ ก็เลยโทรปรึกษาสามี บอกป้าเนี่ยจะลองทานนี่ดีไหม ยี่ห้อนี้อะไรอย่างนี้แกก็บอกลองดูสิ อ่า ถ้าไม่ดีก็เออทานเท่านั้นแล้วก็จบก็เลยสั่งมาสองกล่อง
อืมตอนแรกสั่งมาสองกล่อง
ใช่ใช่
และกินหมดสองกล่องแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็ กล่องแรกก็เริ่มเริ่มแบบรู้สึกเบาๆ
อืม
พอกล่องกล่องสองก็ เริ่มดีเยอะค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมว้าวเลยใช่ไหม
ค่ะวันนี้ก็เลยสั่งมาอีกสามกล่อง
อืม เพื่อให้มันต่อเนื่องใช่ไหมอืม
ใช่ สามกล่องก็ ทานทั้งหมดแล้วก็ห้ากล่อง
ครับก็ดีขึ้นชัดเจนเลยนี่เดินก็สะดวกเลย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
การใช้ชีวิตกลับมาปกติเลย
ค่ะ
สุดยอดเลยโอ้ดีดีดีครับอืมดีใจด้วยดีใจด้วยแล้วตอนนี้พี่วันก็คือยังทานต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม
ค่ะสุดยอดเลย <laughs> เพราะ ค่ะ ค่ะทานแบบเม็ดค่ะ
ทานเป็นแบบแคปซูลใช่ไหมดูแลต่อเนื่องโอเคดีมากเลยครับอืมและตอนนี้พอกลับมาเป็นปกติเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างชีวิตดีขึ้นมีความสุข
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีดีค่ะ <laughs> มีความสุข
อืม
แบบเราใช้ชีวิตปกติของเราเนาะ
อ่าออกกำลังกายเหมือนเดิมก็ได้โอ้ดีเลยดีเลย
ใช่ใช่ใช่ คนเคยแบบใช้ชีวิตแบบลันล้านะ
อ่า
<laughs> มันมันไม่ได้อย่างเก่าเนี่ยมันก็พอพอมันหายแล้วก็ดูดีใจมากเลย ยังบอกสามีอุ้ยป้าป้าฉันจะปีนเขาได้แล้วนะ
อืม โอ้ ดีใจด้วยดีใจด้วยครับพี่วันก็เดี๋ยวสุดท้ายพี่วันฝากบอกกับอ่าผู้ชมนิดนึงครับอ่าแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าเรื่องข้อกระดูกครับ
<laughs> ค่ะ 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 ท่านที่ดูรายการที่วันออกรายการอยู่นี้นะคะก็ขอแนะนำดีบูนเน่ค่ะได้ผลจริงๆนะคะดีมากค่ะเพราะทานประสบการณ์ตัวเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่จะทานยานี้
ค่ะ ค่ะ
มันปวดค่ะ มันปวดมาเป็นปีแล้ว แต่ว่ามาพักหลังนี่มัน
ค่ะ
มันป๊อกลงเลย เข่านี่ป๊อกแบบล้มเลย ก็เดินต่อมาก็เดินลากขาเอา
พอหลังจากนั้นเดินลากขาเลยอืมค่ะ
แล้ว ค่ะ เดินลากขามันปวดค่ะ ปวดมาก
ค่ะ
ปวดแบบ
ค่ะ
แบบฟ้าแลบเลย
อ๋อค่ะ
ก็ ทีนี้ก็มาเจอตัวนี้ ดีบูนตัวนี้ แล้วก็เอามาทาน ได้ประมาณสามกล่อง
อ๋อ สั่งมาทานสามกล่องนะคะ
ค่ะ สามกล่องแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นยังไงบ้างคะลูก
ดีขึ้นคือเข่ามันบวมน้อยลง แล้วก็มันไม่ช้ำ
อื
และความเจ็บปวดมันก็เบาลง
ม ค่ะ
ค่ะ ที่บั้นเอวก็เบาลงด้วย
อื
และทีนี้ตอนนี้ก็
มค่ะ
ทานมา ห้ากล่องแล้ว
ห้ากล่องแล้วค่ะ
ค่ะห้ากล่องแล้ว ก็ตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลากขาแล้ว
โอ้ไม่ลากขาแล้วอ๋ออันนี้ยืนยันเลยนะคะเพราะเมื่อสักครู่เห็นพี่เดินเหมือนคนปกติเลยเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ปกติ อ่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ปกติที่มันเจ็บอยู่จะลากขาด้วย ทีนี้เราไปสะดุดอะไร
ค่ะ
อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะ มันจะปวดขึ้นมาแป๊บเลย
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้มันดีขึ้นดีขึ้นมากๆค่ะ
ดีขึ้นเลยมากเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ไม่ทรมานแล้วนั่งไหว้พระ
ไม่ทรมาน ค่ะ
ได้พระเพียบได้ขึ้นลงบันไดก็บางบางทีก็ไม่ต้องจับราว ค่อยๆขึ้นไปได้เลย
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังจะทานต่อ
ทานต่อให้มันให้มันชัวร์ๆให้หาย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วต่อไปก็คงจะถ้าเป็นผง เป็นผงเราก็ทานแล้ว ถ้าต่อไปมันดี
ค่ะ
มันหายขาดแล้วเราก็จะยังจะไม่ทิ้งอ่ะ
ค่ะ
เราจะทานเป็นเม็ดต่อ
เม็ดบำรุงไว้เนาะค่ะ
ค่ะ บำรุงไว้
แล้วทานยากไหมคะแบบผง
ทานไม่ยากค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะวันนี้ยังไม่ได้ทานค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ยังไม่ได้ทานเลยวันนี้สาธิตให้เราดูเลยนะคะโอเค
จะชงให้ดูค่ะ ค่ะ ทานง่ายค่ะ
อ่าเป็นผงสี
นี่เป็นซองนะคะ เป็นผงอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนวลๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะพี่
รสชาติก็ตอนแรกก็จะออกหอมๆ คล้ายๆรสส้มหน่อยๆ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็ ก็ทานง่าย
กินยากไหมคะไม่ยากอืม
ไม่ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก
ค่ะทานทีเดียวหมดเลยนะคะนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
โอเคค่ะ อร่อยด้วย
<laughs> ก็ทานเหมือนน้ำปกติเลย
ค่ะ ปก
ดิฉันป้าน้อยค่ะ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดหัวเข่ามากๆ เวลาเดินไปไหนก็เจ็บ ต้องใช้ไม้เท้ายัน แล้วก็เวลาขึ้นชั้นบนนี่ขึ้นไม่ได้เลย ดิฉันรักษาอยู่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ แต่คุณหมอก็แนะนำว่าดิฉันเป็นมากแล้วจะต้องผ่าตัด ได้เลยผัดคุณหมอมาหกเดือนค่ะ บังเอิญมาเจอเพื่อน แนะนำให้ดิฉันทานเนี่ยค่ะ ดีบูเน่ ดิฉันทานไปสองกล่อง อาการก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ทานต่อมา ณ บัดนี้ดิฉันทิ้งไม้เท้าแล้วนะคะ เดินได้สบายค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลา